คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี หรือ CAMT นะคะ ได้ร่วมกับ BAAK จับมือโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เปิดตัวระบบ Home Isolation ช่วยเหลือผู้ป่วยสำหรับดูแลผู้ป่วยที่บ้านผ่าน Line ใช้ง่ายใกล้ชิดค่ะ จากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็พบว่ามีจำนวนของผู้ป่วยโควิด-19 ที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเกินกว่าศักยภาพของโรงพยาบาล จะรับผู้ป่วยเข้ารักษา Admit ได้ทั้งหมดนะคะ ก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการรอคอยเตียง การดูแลผู้ป่วยก็ค่อนข้างจะยากลำบากค่ะ ซึ่งการดูแลผู้ป่วยที่บ้านทำได้ยากนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องมีเรื่องของการบันทึกข้อมูล การประเมินอาการอย่างใกล้ชิด ส่งผลให้การดำเนินงานติดตามอาการ การบันทึกข้อมูลในระบบเวชระเบียนปกติไม่สามารถทำได้ ซึ่งเป็นความท้าทายต่อการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาบูรณาการ อำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการในภาวะเร่งด่วน และต้องใช้งานระบบในระยะเวลาอันสั้นค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรวิชญ์ จันทร์ฉายนะคะ คณบดีวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้ให้ข้อมูลค่ะว่า ได้รับการติดต่อจากทีมแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ เพื่อที่จะขอคำแนะนำในการออกแบบระบบ Home Isolation โดยการระดมทีมงานคณาจารย์ในวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมช.ที่ได้ทำวิจัยด้านระบบเวชสารสนเทศ หรือ Medical Informatics นะคะ ระดมสมองเพื่อพัฒนาระบบโดยเร่งด่วนเลยค่ะ เนื่องจากว่ามีผู้ป่วยจำนวนมากที่เข้าสู่ระบบของโรงพยาบาล เกินขีดความสามารถที่จะรับได้นะคะ ทางวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมช.ซึ่งนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรวิทย์ ถิ่นนุกูล หัวหน้ากลุ่มวิจัยความเป็นเลิศด้านระบบปฏิบัติการฝังตัว และโมบายแอปพลิเคชัน ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพของมช.ค่ะ ก็ได้ประสานงานแล้วก็มีการดำเนินการร่วมกับสตาร์ทอัพของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บริษัท BAAK จำกัด หรือ BAAK เนี่ยนะคะ โดยอ่างแก้วโฮลดิ้งได้ร่วมทุนกับ Banana ซึ่งเป็นบริษัทด้าน IT ที่มีชื่อเสียงค่ะ นำแพลตฟอร์มโซลูชันด้านสุขภาพมาพัฒนาต่อยอด เพื่อให้สอดรับกับฟังก์ชันของการดูแลผู้ป่วยค่ะ ในการใช้งานระบบสารสนเทศนะคะ ในระยะแรกก่อนที่จะมีระบบ Home Isolation นี้ค่ะ ทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็ได้พบกับปัญหาเนื่องจากว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีโรคกลุ่มเสี่ยงทำให้ไม่สามารถที่จะใช้งานโซเชียลมีเดียได้สะดวกนัก จึงต้องใช้ระบบที่เข้าถึงผู้ป่วยได้ง่าย ไม่ต้องมีการลงแอปพลิเคชันใหม่ ซึ่งในช่วงแรกนะคะ ก็ได้ใช้งานกับ Line Application และบันทึกข้อมูล ติดตามผู้ป่วยด้วย Google Form และ Google Sheet มีการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง เมื่อผู้ป่วยมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น ก็พบกับปัญหาว่าในเรื่องของการเก็บข้อมูลที่มากขึ้นเนี่ยไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้มากนักนะคะ และมีโครงสร้างที่ไม่เอื้อต่อการปฏิบัติงานของทีมแพทย์พยาบาล จึงเป็นที่มาของการออกแบบแล้วก็พัฒนาระบบ Home Isolation อย่างเร่งด่วน ซึ่งทีมแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ ซึ่งนำโดยพันโทนายแพทย์วศินทร์ วาสิกสิน พันตรีหญิงแพทย์หญิง ณัชพรนพเคราะห์ แพทย์หญิงจันทิมา ไตรพัฒนกุล ร่วมกับทีมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ในระยะเร่งด่วนดังกล่าวนี้นะคะ การดำเนินโครงการศูนย์ประสานงานดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ได้วางแผนโดยมีกรอบดำเนินงานแบบ Home Isolation แต่เปลี่ยนรูปแบบจากการรับดูแลผู้ป่วย ที่มีอาการไม่รุนแรงตามแนวทางของ Home Isolation ทั่วไป เปลี่ยนเป็นมุ่งเน้นการรับผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่เสี่ยงสูงที่จะมีอาการหนักได้ค่ะ เพื่อลดโอกาสในการกลายเป็นผู้ป่วยอาการรุนแรง ซึ่งโรงพยาบาลก็ได้รับดูแลผู้ป่วยในสังกัดทั้งหมด แม้ว่าจะตรวจพบเชื้อจากสถานพยาบาลอื่นก็ตามนะคะ โดยมีเกณฑ์เพียง 2 ข้อก็คือ 1 นะคะ ผู้ป่วยต้องไม่มีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำและไม่ได้ฟอกไตทางหลอดเลือด โดยผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาค่ะ ก็จะได้รับการเอ็กซเรย์ปอดทุกรายในวันแรกที่เข้ารับการรักษาเลยนะคะ และให้ยาต้านไวรัสฟาวิพิลาเวีย เมื่อมีความเสี่ยงหรือมีภาวะปอดอักเสบ ร่วมกับให้ยากดภูมิสเตียรอยด์เมื่อเริ่มมีภาวะออกซิเจนต่ำค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้รับการติดตามอาการโดยจัดชุดวัดไข้ร่วมกับเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว เพื่อติดตามอาการทุกวันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งค่ะ ผ่านทางระบบ LINE รวมทั้งมีการส่งอาหารให้ผู้ป่วย 3 มื้อด้วยนะคะ ปัจจุบันระบบได้นำส่งไปใช้กับผู้ป่วยในการดูแลของศูนย์ประสานงานดูแลผู้ป่วยโควิด -19 โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้ว โดยใช้เวลาเพียง 2 สัปดาห์นะคะ ในการพัฒนาระบบและเชื่อมกับระบบเวชระเบียนเดิมของโรงพยาบาล โดยในส่วนของระบบ Home Isolation ส่วนผู้ใช้งานก็คือผู้ป่วย และส่วนผู้ดูแลก็คือทีมแพทย์พยาบาล ได้ถูกออกแบบให้เน้นการใช้งานที่ง่าย ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลเบื้องต้น และการประเมินอาการได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ รวมไปถึงเป็นการสนับสนุนการประสานงานระหว่างทีมแพทย์พยาบาล เพื่อสังเกตอาการ แนวโน้มอาการของผู้ป่วยที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้ทันท่วงทีนะคะ อีกทั้งยังเชื่อมโยงกับระบบเวชระเบียนของโรงพยาบาลทำให้การทำงานเป็นไปอย่างถูกต้อง แม่นยำ ลดขั้นตอนงานเอกสาร และลดจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ในการประสานงาน รวมไปถึงเป็นการเพิ่มจำนวนของบุคลากรทางการแพทย์ ที่จะร่วมดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้นนะคะ ทั้งนี้ในปัจจุบันค่ะ ทีมนักพัฒนาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ได้พัฒนาระบบการจองเตียงผู้ป่วย เพื่อให้สามารถบริหารจัดการเตียงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สนับสนุนภารกิจในการดูแลผู้ป่วย Home Isolation ที่สอดรับกับนโยบายของภาครัฐ และเตรียมความพร้อมหากเกิดการระบาดในระลอกใหม่ได้ค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast